สวัสดีครับ ผมนุ 107 เคล็ดลับออนไลน์ เจาะลึกเรื่องการรับเงินจาก syslike.org นะครับ สังคมแห่งการแลกเปลี่ยน ยอด Subscribe ยอดติดตาม และ traffic เข้าเว็บต่างๆ คุณมีเหรียญ คุณให้คนอื่นกดรับเหรียญ มีผู้ติดตามหรือแฟนคลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็มีกฎเกณฑ์อยู่พอสมควรนะครับ นี่คือความหมายของเว็บนี้ แฟนคลับหรือผู้ชมในช่องของผมนะครับ สนับสนุนผมกดลิงก์เข้ามาเรียนเรื่องนี้นะครับ มีชื่อว่า bit.ly/ เพิ่มยอดไลค์นะครับ ในช่อง URL หรือ Google จากนั้นกด Enter ครับ จะนำพาคุณเข้าไปสู่การสมัครกรอกแบบฟอร์ม เดี๋ยวมีคลิปมาฝากนะครับ กด 3 จุดมุมขวาเข้าไปที่ตัว i คลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ หรือช่องคอมเมนต์ใต้คลิป เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ในการสมัครเข้าเรียนรู้ข้อดีนะครับ คือเป็นการเพิ่มยอดแฟนคลับอย่างรวดเร็ว ยอดคลิกเหล่านั้นส่งผลให้ผู้สอนมีเหรียญเพิ่มขึ้น เป็นภาวะพึ่งพานั่นเอง ผมก็พยายามสอนวิธีการต่างๆ คุณผู้ชมก็สมัครผ่าน bit.ly/ เพิ่มยอดไลค์นะครับ นี่คือที่ไปที่มานะสำหรับเหรียญ ในส่วนยอดเงินก็เช่นเดียวกันนะครับ เข้ามาสมัครผ่านลิงก์ประมาณ 2,000 กว่าคนนะ และมียอดคลิกต่างๆ มี 200 กว่าหน้านะครับ มีรายละเอียดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องเข้ามาลองเล่นนะครับ คือการสนับสนุนซึ่งกันและกัน จากการที่ผมสอน ผมก็ได้รับเหรียญจากการสอนนั่นเองครับ ให้แฟนคลับสมัครผ่านลิงก์ตนเองได้นะ โดยการคลิกบริเวณมุมขวามือคำว่าเพิ่มนะครับ ลิงก์แนะนำเพื่อนนะครับ บริเวณนี้คุณจะพบเจอลิงก์ตรงนี้นะครับ คือใช้ส่งให้แฟนคลับ คลิกเข้าสมัครภายใต้ลิงก์ของคุณยอดเพื่อน ที่สมัครผ่านลิงก์โชว์ขึ้นมานะครับทำให้เหรียญเพิ่มขึ้น ดอลลาร์เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ นี่คือความยากลำบากกว่าจะได้มาซึ่งเหรียญเหล่านี้ ดังนั้นผมจึงแนะนำว่าควรใช้เหรียญเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์โดย เปลี่ยนเป็นยอดแฟนคลับ ยอดติดตามต่างๆ จะดีกว่าที่คุณจะถอนนะครับ สามารถถอนได้นะครับ โดยการคลิกคำว่าเพิ่มเติมมุมขวาแล้วคลิกคำว่าถอน แต่เขาก็มีเงื่อนไขอยู่พอสมควร อ่านเงื่อนไขนะครับ หลักๆ แล้วคุณต้องมีบัญชีโซเชียลต่างๆ ที่ใช้จริงนะครับ นี่คือข้อผิดพลาดที่หลายๆ คนสร้างบัญชีปลอมขึ้นมาแล้วนำไปกดนะครับนำไปไลค์ให้เพื่อนนำไปแลกเหรียญต่างๆนะครับ นี่คือกฎหลักๆของเขา ถ้าไม่ผ่านกฎก็ถอนไม่ได้นะครับ แล้วถอนได้แค่ 2 เหรียญ2ดอลลาร์ก็ประมาณ 50 บาท หักลบกบหนี้แล้วนะครับ ประมาณ 50 บาทไม่คุ้มนะครับ ถ้าคุณต้องการถอนมากกว่านั้น คุณต้องสมัครในระดับธุรกิจ หมายถึงการซื้อระดับธุรกิจประมาณ1ดอลลาร์ได้ประมาณ5วัน คุณจึงจะสามารถถอนมากกว่า2ดอลลาร์ได้นั่นเองครับ นี่คือกล่าวสรุปเหตุผลเงื่อนไขหลักๆของเว็บนี้นะครับ ดังนั้นไม่ต้องคิดจะหาเงินจากเว็บนี้ เป้าหมายหลักๆ คือมองหาแฟนคลับยอดผู้ติดตามจะดีกว่านะครับ ผมมี6ดอลลาร์นะครับ สิ่งที่ผมจะต้องการคือ ซื้อเหรียญนะครับ ปัจจุบันนี้ผมมี 1,200 กว่าเหรียญ ผมสามารถเพิ่มหน้าเพจ เมื่อคลิกเพิ่มหน้าเพจ เช่น ผมต้องการยอดผู้ติดตาม Facebook นะครับ เมื่อเพิ่มหน้าเพจแล้วตั้งค่าใครที่กดยอด ใครที่กดติดตามหรือยอดหรือไลค์เพจ ผมจะแจกเหรียญ5เหรียญ ก็ทำให้ผมมียอดติดตามเพิ่มขึ้นเหรียญ 1,200 ผมจะถูกหักไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นถ้าเหรียญผมหมดเกลี้ยงทำไง ผมก็ใช้ยอดเงิน ที่มาจาก แฟนคลับสมัครภายใต้ลิงก์ของผมประมาณ6ดอลลาร์นะครับ ผมใช้ประมาณ6ดอลลาร์ซื้อเหรียญนะครับ ในหัวข้อด้านบน แถบด้านบนคลิกคำว่าซื้อเหรียญ ผมสามารถซื้อได้1ดอลลาร์เท่ากับ300เหรียญ ผมมี6เหรียญซื้อได้ 1,800 ในกรณีที่เหรียญผมหมดเกลี้ยงนะ ตอนนี้เหลืออยู่ 1,200 เหรียญ ยังไม่จำเป็นต้องซื้อตอนนี้นะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมไม่ถอนเงิน ผมมองว่า ค่าโฆษณาที่นี่ถูกกว่าโซเชียลอื่นๆนะครับ ทำให้เพิ่มยอดไลค์เพิ่มยอดติดตาม เพิ่มยอดวิวยอดเข้าชมต่างๆ ใครที่ขายสินค้า รับสมัครสมาชิกของซิ่งแต่งรถต่างๆ สมมุตินะครับ คุณก็สามารถที่จะเพิ่ม ผู้คนเข้ามาสนใจได้อย่างรวดเร็ว เพราะกลุ่มเป้าหมายหลักๆ คือวัยรุ่นนะครับ ลองไปวางแผนนะครับว่าจะมองหาธุรกิจอะไรเข้ามาหาเงินบนโซเชียลแล้วแลกเปลี่ยนให้ผู้คนเข้าไปสัญจรผ่านเว็บนี้นะครับ แลกได้หลากหลาย Facebook YouTube Instagram โดยการซื้อเหรียญแลกเหรียญ โดยแค่คลิกเพิ่มหน้าเพจและการจัดการเพจก็ลองเล่นดูนะครับ ไม่มีอะไรยากดูคลิปที่ผมสอนค่อนข้างจะครอบคลุมสำหรับเว็บนี้ เริ่มตั้งแต่การสมัครไปจนถึงการ เพิ่มหน้าเพจจัดการเพจต่างๆ ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ในคลิปนี้ผมให้ทัศนะเกี่ยวกับ ยอดเงินที่เกิดขึ้น สรุปคือไม่จำเป็นต้องถอนนะครับ ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดคือผลักดันสร้างตัวตนจะดีกว่านะครับ เพราะมันไม่คุ้มกับการถอนเงินแค่ไม่กี่ร้อย ซึ่งคุณ ยิงแอดโฆษณา Facebook Google เกลี้ยงแป๊บเดียว แต่นี่คุณสามารถ ใช้เหรียญเหล่านี้ สร้างตัวตนได้แบบฟรีๆก็ว่าได้นะครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ